อ่ะก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ยามเช้านะวันที่ หก พฤศจิกายนนะครับผมเราจะไปส่งรถกันที่จังหวัดตากนะครับอ่าสำหรับ Toyota Revo ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า ขั้นตอนของการส่งรถของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมไปกันเลย
นี้เราอยู่บนรถคันนี้แล้วนะครับผมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเนาะ เราจะไปที่จังหวัดตากกันนะครับระยะทางในการเดินทางประมาณแปดสิบกิโลเมตรนะครับผมใช้เวลาในการเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันให้ลูกค้ากันก่อนนะจ๊ะ เราก็อยู่กันที่ปั๊มนะครับผมเนาะมาเติมน้ำมันให้ลูกค้า พร้อมส่งมอบรถที่จังหวัดตากกันเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าการเดินทางของเรานะครับเป็นอย่างไรแล้วก็ใช้เวลาในการขับรถประมาณกี่ชั่วโมงกันนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางของจังหวัดตากแล้วนะครับผมอ่าอำเภอวังเจ้านะครับผมสัญลักษณ์ในการที่เราจะรู้ว่าเป็นอำเภอวังเจ้าก็คือสะพานข้ามแม่น้ำปิงตรงนี้นะครับอ่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงของอำเภอวังเจ้านะครับอีกแค่ไม่กี่กิโลเราก็จะถึงจังหวัดตากกันแล้ว เดินทางกันต่อไปเลยวันนี้นะครับถือว่าอากาศค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับเหมาะแก่การส่งมอบรถให้กับลูกค้าเป็นอย่างดีเลยรถลูกค้าไม่เปื้อนด้วยเนาะจากกำแพงเพชรนะครับผมใช้เวลาในการเดินทางมาที่จังหวัดตากประมาณสามสิบนาทีเท่านั้นเองตอนนี้เราก็ใกล้กำลังจะถึงบ้านลูกค้ากันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าเลยจ้า
นี่นะครับเรามาถึงละบ้านพี่สมเกียรติกันแล้วเนาะมาส่งมอบรถ Toyota Revo ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมสีขาวเนาะเดี๋ยวเราจะมาถามพี่สมเกียรตินะครับผมว่าวันนี้เนี่ยรับรถคันนี้ไปเป็นยังไงครับโอเคไหมครับผมโอเคไหม
ก็โอเคดีอ่าถูกใจถูกใจมาก
โอเคมากเลยนะครับอ่าครับผมถูกใจเนาะเรื่องเอกสารเรื่องการดำเนินการไฟแนนซ์จะผ่านง่ายนะครับพี่สมเกียรติ
อ่าง่าย
อ่าผ่านง่ายเนาะคันนี้บอกเลยว่า
เอกสารเอกสารไม่ยุ่งยากเท่าไหร่
อ่า คันนี้บอกเลยว่าผ่านแค่วันหนึ่งวันเดียวเท่านั้นเองครับเนาะแค่วันเดียวเท่านั้นอ่าใช่วันเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผมเนาะก็วันนี้ผมขอฝากรถ
แค่วันเดียวประมาณวันเดียว
Revo ปีสิบเจ็ดคันนี้เดี๋ยวให้พี่สมเกียรติดูแลต่อเลยเลยนะครับผมเนาะอ่าขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ